ผู้หญิงแสดงออก สอง แบบนี้นะคะ แปลว่าเธอหมดรักคุณแล้วค่ะ คุณต้องสังเกตนะคะว่าคนที่คุณทุ่มเท ให้ทั้งความรักในเรื่องของเงินทองนะคะ จริงๆแล้วเธอรักคุณหรือเปล่าเนาะ ถ้าเธอรักคุณน่ะ ยังไงก็คือเปย์ คุ้มอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเรามอบให้กับคนที่เรารัก แต่ว่าถ้าเราเปย์คนที่ไม่ได้รักเรานะคะ นอกจากเสียความรู้สึกแล้วก็อาจจะยังเสียทรัพย์สินเงินทองด้วยได้เนาะ ดังนั้นเรามาฟังสัญญาณค่ะ ข้อแรกเลย ไม่ตอบข้อความหรือไม่โทรกลับ พฤติกรรมนี้สังเกตง่ายๆเลยเนาะ ในยุคปัจจุบันนะคะ เวลาเราแชทหรือว่าส่งไลน์ไปหาเธอเนี่ย ไม่อ่าน หรือว่านานๆทีเปิดอ่าน ไม่ได้ตอบ ไม่ได้ตอบแบบเร็ว หรือการคุยก็คือมักจะหาข้ออ้างนะคะ เวลาคุณโทรมาโทรค้างเถอะ สัก สองสาม สาย ก็ไม่ได้โทรกลับในทันที หรือแทบจะไม่ได้โทร การแสดงออกแบบนี้ความรู้สึกคือ ไม่ได้รู้สึกรัก แต่ก็ไม่ได้อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเธอ เพียงแต่ว่า ก็แค่คุยไว้คั่นเวลา ว่างก็คุยไม่ว่างก็ไม่ได้คุยนะคะ แต่เป็นคุณเองที่มี response เวลาที่เธอแชทหาแล้วคุณแบบรีบตอบ บางทีพอคุณตอบไป เธออาจจะแบบ อืม เช็คดูก่อน ก็ ก็ไม่ได้อยากจะคุยต่อ เธอก็หยุดไม่ตอบเลยก็ได้ อันนี้คือพฤติกรรมที่ ไม่ ไม่ได้สนใจมากอะ แต่แค่อยาก อยากคุยแชทๆ หาเพื่อนคุยเล่นๆเฉยๆ อันเนี้ยสังเกตให้ดีนะ เวลาที่คุยกับผู้หญิงนะคะ เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้ตอบกลับไปเนาะ ข้อที่สองคือหลีกเลี่ยงการพูดคุยในเรื่องอนาคต เพราะว่าอะไรบางคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้อยากจะรับปากอะไร เพราะว่าเธอไม่ได้รู้สึก อ่ะ มันจะมีอยู่สองประเภทนะ ประเภทที่แบบว่าพอไม่อยากคุยในเรื่องของอนาคต โดยการที่มีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเธออะ เธอจะแบบไม่อยากจะพูดในเรื่องนี้ เพราะว่าอะไรลึกๆแล้วเธอไม่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้ หรือไม่ได้อยากใช้ชีวิตกับคุณในเรื่องของความรักตั้งแต่แรกแล้ว อีกประเภทหนึ่งคือ พูดนะ พูดไปเรื่อยนะคะ พูดแบบถามว่ารักไหมก็ตอบว่ารัก แต่ความรู้สึกคือไม่ได้รักหรอก แล้วก็ให้ความหวังทุกอย่าง เพียงแค่คำพูด แต่เธอไม่ทำนะคะ หรืออาจจะทำในกรณีที่มีผลประโยชน์ที่แบบว่าคุณสามารถทุ่มให้กับเธอได้ในสิ่งที่เธอรู้สึกว่าโอเค น่าสนใจ เธอก็อาจจะแบบมาเจอหรือว่าพูดคุยบ้าง หรือว่ามีอะไรที่มันดึงดูดความสนใจบ้าง เธอก็อาจจะแบบพูดคุยกับคุณบ้างนะคะ อันนี้คือเราสังเกตให้ดีๆเนาะ แต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะ ในสิ่งที่เธอรู้สึกตอบสนองคุณไปนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถให้กับเธอได้ แต่คิดให้ดีนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งที่เธอแบบคนที่เราไม่เขาไม่ได้รักเราจริงๆอะวันหนึ่งที่เราไม่สามารถมีสิ่งนั้นให้กับเขาได้อะ เขาก็จะ ไปจากเราทันที แต่ก็คือมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน เราก็จะได้คัดคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิตเราเหมือนกันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอะ ภายนอกมันมันดึงดูดได้อยู่ แต่การที่จะอยู่ด้วยกันนานๆมันต้องใช้ใจ และยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียของคนคนนั้นได้นะคะ อันนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นานๆเนาะ ทีนี้อยากจะเสริมโมเสริมมงคลในเรื่องของความรักนะคะทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะโค้ชเชมมีสีผึ้งนะคะ ที่จะแนะนำคุณ อันนี้เน้นในเรื่องของการเงินการงานความรักเนาะ เป็นเมตตามหานิยมนะคะปลุกเสกโดยพระอาจารย์นะ ที่จะทำให้คุณอะพอบูชาไปแล้วโดยส่วนใหญ่นะ สังเกตนะคะมันเกิดจากอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จจาก belief หรือว่าความเชื่อ โดยปกติแล้วอะเราก็จะไม่ค่อยเชื่ออะไรหรือว่าโดยเฉพาะเชื่อมั่นในตัวเอง โดยโดยเฉพาะคนส่วนใหญ่ เพราะว่าเราเจอแต่เรื่องราวที่มัน มันเฟลอะหรือมันไม่สำเร็จในชีวิตเราจึงรู้สึกหมดศรัทธากับตัวเอง แต่เวลาที่เรามีสีผึ้งเข้ามานะคะ คุณเชื่อไหมเวลาที่คุณอธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณเอาใจเอาจิตจดจ่อกับมันนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนา บวกกับ เอ่อ energy พลังที่ผ่านการปลุกเสกในเรื่องของพุทธคุณแล้ว มันจะเสริม motivation ให้กับคุณอะ ทำเรื่องนั้นให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันมีเราเรียกว่ามันมีหลักในการยึดจิตใจของคุณอยู่ในนั้นนะคะ แล้วโค้ชเชมจะมีสคริปต์นะคะในเรื่องของการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ในเรื่องของเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักแนบไปให้ด้วย แล้วก็จะมีการใช้เนาะสีผึ้งในการเสริม ปรับโหงวเฮ้งให้กับเราไม่ว่าเราจะแตะจุดไหน มันจะเป็นคำ affirmation ที่เป็น positive และเป็นเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตกับคุณของคุณ เวลาที่คุณพูดสิ่งนี้ซ้ำๆจิตใต้สำนึกของคุณจะ accept นะคะพอ accept แล้วอ่ะจิตใต้สำนึกคือเขาแยกไม่ออกนะว่า ปัจจุบันอดีตหรือว่าอนาคต แต่จิตใต้สำนึกจะ accept เฉพาะว่า now ณตอนนี้เท่านั้นนะคะ แต่เราต้องใช้ภาษาให้ถูก ดังนั้นเวลาที่เราใช้ภาษาถูกในเรื่องนี้แล้วอ่ะ มันจึงง่ายมากเลยทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ ดังนั้นใครสนใจบูชาสีผึ้งนะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ